สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา arena ชมกัน สิบ รอบเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้มันจะตัดรอบ arena แล้วนั่นเองครับ แล้วก็คะแนนในตอนนี้ผมนะก็อยู่ในระดับ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมอ่ะ สี่พันเจ็ดร้อย พอดีเลยเห็นไหมครับอ่าเลยมาหนึ่งแต้มนะครับผมหยวนๆนะ ก็ถือว่ามาไกลมากสำหรับผมเนื่องจาก คิริเอลผมสามสิบสองแล้วก็กล้าหาญสามสิบสี่เท่านั้น ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในระดับเดียวกัน สี่พันเจ็ดร้อย ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเกือบ สี่สิบ กันหมดแล้วครับ ก็ถือว่าผมมาไกลเกินที่หวังแล้วแหละ โอเคนะครับอ่ะมาดู passive กันนะครับ passive skill ที่ผมใช้ครับ หน้าแรกครับ หน้าที่สอง แล้วก็หน้าสุดท้ายครับผม หัว leader ครับ เป็นไอรีนเลเวลสี่สิบสี่นะครับผม แล้วก็แผนที่ใช้เป็นหน้าสามหลังสองครับ ก็คือว่าจะเอาคิริเอลกับไอ้กาหาดไว้หลังครับ เพื่อให้มันการสะท้อนเวลาเจอทีมถึกนั่นเองครับ มันจะกันได้เฉพาะแถวหลังเท่านั้น โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ไม่ได้ cast มานานครับ รู้สึกว่าพูดตะกุกตะกักนิดนึงก็ขออภัยนะครับผม มาแล้วครับคู่แรกนะครับ คะแนนเท่ากันเดะเลย โอ้ยเจอทีมถึกแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทางเสมอไปเนื่องจาก บางทีเจอแล้วก็แพ้บ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าทีมถึกแต่ละคนเนี่ยโอ้โห โหดมากใส่ของแบบว่าจัดเต็มจริงๆครับทำให้ต้านทานไม่ไหวแล้วก็บางตาเนี่ยก็ออก skill ได้ไม่ดีนะครับ เอาตานี้ถือว่าโอเคนะ ก็คืออ่าเร่ง turn ไปสอง turn ครับทำให้มันไม่มีการสถานะนั่นเองครับ แล้วก็ท่านี้ครับอ่าเพิ่ม cooldown สิบห้าวิสี่ตัวนะครับผม ดีมากครับก็คือ ใน week ที่แล้วนะครับอ่าคิริเอลมันมี bug อยู่ครับ ตอนนี้มันแก้ bug เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมดีใจมากเลย นะครับ ท่านี้ครับ โอ้ยติดมึนเปล่าไม่ติดครับท่านี้ติดมึนยากมากเลยครับ รู้สึกนะ อ่ะฝ่ายนั้นชุบครับ ไม่เป็นไรครับ ดีมากโอ้โห ตานี้ถือว่าออก skill ได้ฉลาดนะครับ เยี่ยมมาก แต่ว่าคารินฝ่ายนั้นครับ แทบไม่โดนโจมตีเลยครับ อ่าท่านี้ทะลุปั๊บนะครับผม แต่ไม่ทะลุวอยชิลเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนก็คือ week ที่แล้วนะครับ มัน bug อยู่นั่นเองครับ โอเค skill เอ็กมาแล้วนะครับผม ก็คือกล้าหาญสามสิบสี่เนี่ยมันจะเสียเปรียบนะครับ เนื่องจากเลเวลต่ำครับ มันจะติดสถานะง่ายมากครับผม แต่ฝั่งนู้นติดแล้ว เอาแล้วครับ ติดอัมพาตไปแล้วนะครับผม อันนี้ผมต้องรีบกำจัดคารินให้ได้ครับ บอกเลยครับสำคัญครับ ถ้ามันชุบสี่ขึ้นมาเนี่ยจบเหมือนกันนะเนี่ย กำจัดให้สิ้นซาก เอาเลยครับเหลือสามตัวครับแต่ว่า skill awake ของคารินกำลังจะเต็มแล้วครับอันนี้ผมเสียวมากเลย ผมว่ามันได้ชุบแน่เลยครับดูท่าทางครับ โอ้ย กล้าหาญต้องเอาให้ล่วงให้ได้ครับ กล้าหาญ ต้องเอาคารินให้ล่วงให้ได้ครับผมถึงจะชนะนะฮะ ล่วงเปล่าครับมียูริด้วยครับ ลดเกราะมันอยู่ครับ เฮ้ย นั่นไงนั่นโอ้โหตาแรกนี่ก็โอ้โหแจ็คพอตแล้วไง โอ้โห อะไรมันจะสวยป่านเนี่ยโอ้โห ดูดูดู ก็คือถ้ากล้าหาญผมสามสิบหกมันก็ตายไปแล้วครับเหลือแค่นั้นนะฮะโอ้โหเสียดายมาก โอ้แม่เจ้า โอ้ยหมุนติ้วแน่เลยครับ หมุนไหม นั่นไงว่าแล้วครับแถวหน้ามันไม่กันสะท้อนนะครับผม โอ้โหเสียดายมากเลยจะชนะอยู่แล้วว่าโอ้โหเรียบเลยครับ <laughs> ราบเป็นหน้ากลองนะครับผม โอ้ตาแรกแห้วนะครับผม ชัดเจนเลยครับหลังจากชุบสี่นะครับแหม อุตส่าห์ว่าไม่อยากให้มันชุบครับตาแรกโดนแล้วนะครับผม ไม่มีการสะท้อนแล้วนะฮะ จบเฮ เรียบร้อยนะครับผมแหม เสียดายเสียดายครับแหมตาแรกนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นโอเคไม่เป็นไรครับมาดูตาที่สองกันนะครับ ตาแรกเจอทีมถึกนะครับตาที่สองเจอทีมถึกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือทีม speed นะครับ
To your serenity and strength.
โอ้ยชื่อแบบว่าตอนแรกนึกว่าคอโคไดครับอ่านว่าโกโลโกโซนะครับผม ทีมถึกอีกแล้วนะครับ ก็เจอทีมถึกบ่อยนะครับข้างบนเนี่ย ดีมากครับเจอคารินแบบนี้ถ้าเราใช้ skill ล่างของ เอ แอล อี ดี เนี่ยจะลดการ heal มันครึ่งหนึ่งเลยครับมันจะ heal เบาลงมากนะครับผม ครีเอลมาแล้วครับท่านี้ครับเร่ง turn สอง turn ครับผม อันนี้ชอบมากเลยครับ โอ้คล้ายๆตามเมื่อกี้เลยฮะการออก skill นะครับผม ก็คือคิริเอลเร่ง turn ก่อนแล้วก็ริน skill ล่างแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตามเมื่อกี้โชคดีแล้วแต่ว่ามาซวยตรงที่เอาคารินไม่ตายเท่านั้นแหละ โอ้ยเกราะรินหมดแล้วนะครับ ไอ้กล้ามันติดบอร์ดแล้วครับ
Rise once more.
คารินไม่ตายครับ อ้าวแต่หมื่นครับไม่ตายแต่หมื่นครับยังได้อยู่ โอ๊ยสามตัวครับ โอ้โห แทนที่จะได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นว่า น่าจะเสียเปรียบแล้วมั้ง อ้าวคารินเขาไม่อยู่เลยนี่หว่า ก็ต้องลุ้นกันนะครับ ไอ้กล้าครับยังมีเกราะอยู่หนึ่งครับผมต้องให้มันติดสถานะให้ได้ครับดีมากโอเคครับชนะแล้ว เรียบร้อยนะครับผมอ่าแบบนี้ครับไม่มีคารินอยู่แบบนี้สบายใจนะครับผม ไม่มีโอกาสชุบสี่ตัวนั่นเองโอเค อ่าขึ้นมา สี่พันเจ็ดร้อย ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้ยบวกยี่สิบแต้มแน่ ต่อเลย
Grant me your serenity
รอบนี้คนจีนนะครับ
and strength.
พวกทีมจีนเนี่ยโอ้โหส่วนมากจะโหดนะครับสังเกตได้เลยครับ โอ้ยทีมนี้ใช้เป็นทีม speed นะครับคายสามสิบสี่นะครับผม คายที่ผมมีนะฮะสามสิบสองเท่านั้นนะฮะ เอามาใช้ก็ไม่ค่อยโอเคครับค่อนข้างเบามากครับแต่ถ้าเจอ speed ด้วยกันก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม
Reflect on your actions.
ลุ้นครับที่เงียบๆเนี่ยลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นให้มันออก skill ดีๆนะครับผม อ่าสับกล้ามาอยู่หน้าครับ ไปเกือบทั้งแถบนะครับผม ผมก็เช่นกันใช่ไหม ปื๊บโอ้โหแม่เจ้า สองต่อสองเหมือนกันนะครับ
Gather to me.
มาถึงตอนนี้นะผมเสียเปรียบอยู่นะครับผม เขาเลเวลเยอะกว่านะครับ แล้วก็ skill กล้าหาญผม ไร้ค่าแล้วอ้าว นึกว่ากล้าหาญจะใช้ครับไม่ใช้นะครับผม ดีมากอ่ะ ผัดกันแห้วครับ เดี๋ยวผมก็ใช้คืน ลุ้นกันต่อครับอยู่ที่ดวงเท่านั้นนะครับในตอนนี้นะครับผม แต่เทียบกันแล้วครับผมเสียเปรียบเรื่องเลเวลนะครับ นั่นโดนเร่ง cooldown ไม่ใช่เร่งดิเพิ่ม cooldown นะครับ เอาให้ติดครับไม่ติดสิมันมี buff เอลิเซียอยู่ครับ เอาแล้ว buff ไอ้เกราะกล้าหาญหมดในตอนนี้แหละ เสียเปรียบแล้วเต็มๆนะครับในตอนนี้ โดนเปล่า ไม่โดนแค่ฮิตเดียวครับ อย่าติดสถานะนะเฟ้ย เอ้า ไม่ติดเลยครับ ตายเลยครับผม โอ้ นี่แหละครับ ข้อเสียของกล้าหาญเลเวลต่ำครับ ก็จะเสียเปรียบตรงนี้ชัดเจนครับ โดนหมัดเดียวหลับเลยครับ แหม ไม่ให้ตั้งตัวเลยฮะ โอเค ตาที่สี่นะครับ เมื่อกี้เล่นไปแล้วสามตานะ ก็ชนะหนึ่งนะครับผม แพ้สอง ก็คือว่าพวกนี้มันตัดรอบแล้วนะ ผมคงไม่ได้ สี่พันเก้าร้อย หรอกครับ มันขึ้นยากนะครับผม ถ้าอยู่ในระดับนี้ได้ก็ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อย ขึ้นนะ ก็จะได้ รูบี้ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม พรุ่งนี้รางวัล arena นั่นเอง ทีสปีด สี่สิบ นะครับ เป็นคายนะครับผม สี่สิบ เกือบทุกตัวครับ เว้นกล้าหาญ
Show us your true form.
โอ้ยติดมึนจนได้ครับ หลินผม เสียเปรียบเต็มประตูเลยฮะ คีเอลเกราะหมดด้วยครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผม กล้าหาญมาแล้ว มันมาแล้วครับผม โอ้โห ตีแถมอีกแล้วครับ ถ้าจะไม่รอดครับดูสิ โอ้โห เหลือห้าต่อ อ้าว ติดอีก โอ้โห แม่เจ้าครับ จบเลย แบบนี้ครับ ไม่รอด
Reflect on your actions.
นาน โอ้โห เละครับผม
Gather to me.
เออ ลืมบอกไปครับ เมื่อวานมันมีอัปเดต อัญมณีจักรพรรดิเข้ามาเนี่ย ผมยิ่งแพ้เลยครับ เนื่องจากสุ่มไปประมาณ หกร้อย กว่าบี้ครับ ไม่เจอเลยสักชิ้นนะครับผม แล้วก็ อ่า หลังจากที่ผม อ่า เล่น arena ในช่วงเนี้ย ส่วนมากทีมฝั่งตรงข้ามก็จะออก skill ก่อน แปลว่า speed เขาเยอะกว่านะครับ ก็จะ อ่า เสียเปรียบตรงนี้ด้วยครับผม ก็ถ้ามี gem speed นะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ โอเค สี่รอบแพ้สามนะครับ รู้สึกได้เลยชัดเจนครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตนะฮะ patch ใหม่เมื่อวานนะครับ ที่มี gem จักรพรรดิเข้ามาเนี่ย คะแนนผม สี่พันเจ็ดร้อย กว่าๆ เกือบ สี่พันแปดร้อย แล้วด้วยครับผม gem จักรเข้ามานี่ผมตกเลยนะ ตกมา สี่พันหกร้อย ต้นๆด้วยครับเมื่อเช้านะครับ อ้าว ตอนนี้ได้ออกก่อนนะครับ แปลว่า speed น่าจะเท่ากันหรือเปล่าวะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มี gem จักรพรรดินะครับผม ที่บวก speed นั่นเอง
Gather to me.
ปรืบ ไอ้กล้าครับ เหลือ skill หนึ่งครับผม ไปเลย ไม่โดนกล้าฝั่งนู้นเลยครับ เจอแต่กล้าหาญสามสิบแปดนะ สามสี่รอบแล้วเนี่ยใช่ไหม โอเคครับท่านี้ครับผม ก็ยังไม่โดนกล้านะครับผม พลาดตลอด โอ้ติดอัมพาตอีกครับ เลเวลต่ำนะครับผม โอ้โห ติดทีสามตัวไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ขี้โกงว่ะ ถ้าเป็น skill ที่ฝั่งเราออกนะ มันจะติดไม่กี่ตัวหรอกครับ อย่างมากก็สองนะครับผม นี่ศัตรูทำมาครับ สามตัวขั้นต่ำนะฮะ อ่ะติดไหม โอเค ติดแล้วครับ โอเคชนะนะครับผม กว่าจะชนะครับ หืดขึ้นคอนะครับ <laughs> อันนี้เป็นรอบที่ห้านะ ก็ อ่า ถ้ารวมชนะตอนนี้ก็ชนะสองรอบนะครับ แล้วก็แพ้สามนะครับผม อ่า ค่อยๆลุยไปเรื่อยๆนะครับ ดูสิ สิบรอบเนี่ย ผมจะจบที่ สี่พันเจ็ดร้อย หรือเปล่านะ ก็คือตอนแรกที่เริ่มคลิปนะ ก็ สี่พันเจ็ดร้อย กว่านะครับ สี่พันเจ็ดร้อยหนึ่ง ใช่ไหม อ่ะ กดบี้ไปเลยนะครับผม พอก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะชนะครับ ถ้าเจออัญมณีบวก speed ขึ้นมาครับ ทีมที่มีอัญมณีบวก speed นะผมก็มีโอกาสแพ้มากขึ้นนั่นเอง อ้าว ทีมนี้ครับ พอๆกันนะครับ กล้าหาสามสิบสี่ครับ แต่แผนแตกต่างกันนะครับผม เขาใช้หลังสาม ผมใช้หน้าสามนะครับผม แต่ครีเอลเขาสี่สิบนี่สิ โอ้โห เขาจะได้เปรียบตรงนี้แหละ
Reflect on your actions.
เอาแล้วครับผม แต่ท่านี้ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่โดนเร่งเทิร์นนั่นเองครับ ไม่ติดมือแน่นอน เอาหลินผมนะ ก็ไม่มีเกราะแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้กล้า อ่ะผมยังมีการสถานะอยู่ครับ ไม่ติดเลยสักตัวแน่นอน โอเคครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม เอลิเซีย โอ้ยแม่เจ้า ท่านี้เลยเหรอ โหดร้ายมาก โดนเร่งซะแล้วนะครับ สามเทิร์น เอาบ้างสิ ใช้มาใช้กลับไม่โกงใช่ไหม ถือว่าดีครับ ถือว่าดี
Reflect on your actions.
เอลิเซียใช้นะ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ คิริเอล ดีมาก ก็กันตายได้สี่ฮิตนะครับผม ท่านี้ เอา ไม่ใช่สี่ฮิตเหรอวะหรือผมเข้าใจผิดวะทำไมทีเดียวเดี้ยงเลยอะ <laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะเอ๊ะ หรือเมื่อกี้ผมเบอร์ครับเมื่อกี้มันโดนโจมตีหรือเปล่าก่อนหน้าที่กล้าหาญจะใช้ skill มาครับผมก็เบอร์เบอร์อยู่ด้วยช่วงนี้ครับ เฮ้ยจะแพ้เลยเนี่ย เขาเหลือสองตัวเนี่ย ต้องภาวนาให้อย่าติดสถานะครับแล้วก็หลบให้ได้หมดนะครับผม โอ้โหไม่โดนนะครับ โดนยากโดนเย็นนะครับผม โดนเร่งแล้วนะฮะ ลุ้นกันต่อนะครับผม อย่านะ โอเคโดนหนึ่งครับ แค่โดนสถานะก็พอ อ่ะ กำจัดเอลิเซียไปซะ ดีมากโอ้โหต้องอย่างงี้สิโอ้โห แหมลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยครับผม โอเค หกรอบผ่านไปนะครับผม ก็ชนะสามแพ้สามนะครับ อ่ะลุ้นกันมันหยดนะครับผม สี่พันเจ็ดร้อย แล้วอ่ะ ขอให้ครบสิบรอบแล้วจบที่ สี่พันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ
Grant me your serenity and strength.
ถึกเปล่านะ ไม่ถึกครับเจอ speed เหมือนเดิมครับเป็น speed ทีมคายนะครับผม คายเขาสามแปดนะครับแล้วก็กล้าหาญสามหก อย่างที่บอกครับว่า เลเวลผมเนี่ยเสียเปรียบเพื่อนๆในระดับเดียวกันหมดเฮ้ยเพิ่งเห็นแหม่สัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็นเดลโลนะครับอือหือ สัตว์เลี้ยงตัวแรซะด้วยครับ อยากได้มาก นกรีเชลก็อยากได้ครับอยากได้ทุกตัวเลยที่เป็นแรนะครับ ไม่ <laughs> เคยโลภมากเลย เปิดมาไม่เจอเลยครับเจอแต่ ทั่วไปนะครับ อู้แม่เจ้าครับตกใจ <laughs> เป็น skill แฝงของคายนั่นเองครับเมื่อกี้ครับผมชอบเหมือนกันนะแต่ผมมีแค่สามสิบสองเนี่ยถ้าเวลสูงผมก็ใช้เหมือนกันนะเนี่ย ชอบมากถ้า skill แฝงของคายเมื่อกี้ ตีครบสามครั้งแล้วก็ได้โจมตีฟรีทีหนึ่งอ้าวอ้าว ติดไปสองตัวนะครับ แต่กล้าหาญเขาไม่ติดว่ะ เงย ทำไมเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเลย ต้องลุ้นกันต่อครับ ยากนะฮะ น่านโอ้โห แม่เจ้าเซ็งว่ะ มีโอกาสแพ้แล้วครับ <laughs> โอ้ท่านี้ว่าวเลยครับแม่ ศูนย์แน่นอน ตีไม่โดนด้วยครับ เกาะกล้าไม่ลดเลยครับเห็นไหม เกาะเอลิเซียนะครับ อือหือ ตีอย่างนั้นยังไม่โดนครับ โอเคครับ ยังไม่โดนเหมือนกัน ปรืบ ติดเปล่าสถานะเนี่ย กลัวเหลือเกินนะครับ โดนแล้วครับ เฮ้ย อย่าโดนนะเว้ย ไม่เหลือ โอ้ย เซ็งเลยนะฮะ แพ้สี่จนได้นะครับผม ตาที่แปดนะครับผม
Grant to serenity and strength.
มีแววว่าจะไม่ถึง สี่พันเจ็ดร้อย แล้ว <laughs> speed นะครับ speed ครีเอล สามสิบแปด กล้าหาญสามสิบแปด ครับ อ่า ฝั่งนู้นไม่มี gem speed นะครับ ผมออก skill ก่อนนะครับผม โดนเปลี่ยนแผนซะได้ครับ แหมการสะท้อนแถวหลังครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทีมนี้ไม่ใช่ทีมถึกนะครับ ไม่มีสะท้อนนั่นเองครับ ช่างมัน โอเค ท่านี้ครับ เร่ง turn นะฮะ เยี่ยมมาก แต่กรอกคีเอลหมดแล้ว ใช่ป่าวะ หรือผมตาฝาดวะเนี่ย อ้าว อ้าว มาแล้ว มาแล้ว ท่าเวกนะครับผม
Reflect on your actions.
อือหือ ตูม
Light, gather to me.
โอ้ย เหลือเอลิเซียครับ ใช้บ้างสิ โทษทำไมไม่ใช้ท่าบนวะ เออ ท่าล่าง เอ๊ะ ท่าบนจะดีกว่านะ เอ๊ะ ท่าล่างก็ดี <laughs> ใช้ท่าบนตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน อ่ะ เสียศูนย์ช่างมันนะครับ ก็คือเพิ่ม cooldown ไม่ให้กล้าออก skill นั่นเองครับ เกต awake มันยังไม่เต็มนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับผม ดีมากครับ ลุมแล้ว ลุมแล้ว เอาไว้ให้โดนนะเว้ย ถ้าแพ้เนี่ย เสียชื่อนะเว้ย ห้าต่อหนึ่งเนี่ย ดีมาก โอ้โห หมัดเดียวจอดเลยครับ เลือดเต็ม เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย ชนะแบบเลือดเต็มเลยครับ ฟุกมาก แปดรอบนะฮะ ชนะสี่แพ้สี่ โอ้โห มันเหลือเกินนะครับ มันอยู่คนเดียวครับ คนดูไม่รู้มันเหมือนเปล่า เหมือนกันเปล่า <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้แคสเกมมานานความรู้สึกในการพูดนั้นหายไปเยอะครับขออภัยด้วยนะครับผม ห่างหายกันไปนานเหมือนกัน คนเซินเจิ้นจริงเปล่า ผมว่าคนจีนนะครับ จีนแต่พูดจีนไม่ได้เลยสักคำนะครับผม อ้าวเวรกรรมโอ้โห กล้าเขาสามหกอ่ะโอ้โหทำให้หลินผมสี่สิบติดสถานะได้ครับไม่ธรรมดาครับดวงดี นะครับผม ทีสปีดคลายนะครับ ถ้าผมใช้คลายผมก็เล่นแบบเขานั่นแหละก็คือเอาก้าวไว้หลังแล้วก็คลายไว้หน้านะครับแล้วก็ให้เน้นให้คลายตอบโต้สูงที่สุดในทีมก็จะตอบโต้แบบนี้นั่นเองครับเมื่อตอบโต้แบบว่าโจมตีครบสามครั้งก็จะ ใช้ท่า skill แฝงอย่างที่บอกไปนะครับผม อือหืออย่างรวดเร็วครับแป๊บเดียวเหลือสองตัวสามตัวนะครับอ้าวติดบอร์ดอีก งานเข้า โอ้โหทำไมมันเร็วอะไรเยี่ยงนี้เนี่ย ยังอธิบายไม่จบโอ้โห ไปเลยเหรอแป๊บเดียวตายเลยอะ โอ้โห ตาที่เก้าแล้วนะตาเนี้ย แพ้แน่นอนครับห้าต่อหนึ่งแบบนี้ครับเอลิเซียมันทำ damage อะไรไม่ค่อยได้หรอกครับ เรียบร้อยเหลือหนึ่ง ตอนที่เก้านี่แพ้ย่อยยับนะครับผม เมื่อกี้ผมชนะอีกฝ่ายแบบย่อยยับตอนนี้โดนบ้างครับแหม โอ้ย มาลุ้นตาสุดท้ายกันตอนนี้ผมแพ้ไปห้ารอบแล้วนะแล้วก็ชนะไปสี่รอบนะครับตาสุดท้ายขอชนะแล้วกันจะได้ห้าต่อห้านะครับ ขอจบสวยๆหน่อยนะครับผม เฮ้ย ไอ้นี่มันสมาชิกในกิลด์นี่หว่าเบนอินฟินิตนะครับ <laughs> เขาใช้ทีมถึกโอ้ยชนะไปเนี่ย นี่สมาชิกในกิลด์ผมเองนะครับโอ้โหติดเดสซะด้วยครับบังอาจมาก นี่ครับกล้าผมเปิดก่อนเลยครับไอ้เบนนะครับผมนี่ นี่แน่มันไส้ครับ เฮ้ยติดเดสอีกแล้วอะไรวะ อ๋อเบนไม่ได้ใช้คารินนะครับ ไม่มีตัวฮิลนะครับผม เฮ้ยติดเดสตลอดเลยว่ะสามทีติดอะ เฮ้ยขี้โกงนี่ว่ะ <laughs> เขาดวงดีครับไม่ได้ขี้โกงหรอก นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาแล้วครับมาแล้ว กล้าจัดเลย กล้าจัดไปครับดีมากครับเจฟติดบอร์ด การสะท้อน อ่าฮะแต่ว่าคริสเขายังไม่ตายนะ เอาเลยครับ เอลิเซียครับผมกางโล่ขึ้นมานะครับท่านี้โอ้โหเสียเป้าเลยครับ ท่าแรงๆแบบนี้น่าจะใช้ตอนที่ไม่มีโล่นะครับผม โอ้ยโอ้โหติดเดทบ่อยจริงๆครับสุดยอดนะครับใส่ประดับเดทแน่เลยนะครับผม โอ้ยแม่เจ้าครับ คิริเอลเกือบแล้ว ตูม มีใครตายไหม คิริเอลไม่ไหวครับแหมเลือดครึ่งหลอดไม่ ทนไม่ไหวครับขนาดเจอทีมถึกที่มีพลังโจมตีที่ต่ำนะครับยังตายครับ เสียดายมากเลยครับโอ้โหติดเดทกันหมดเลยครับผมเจอคริสฟันเมื่อไหร่ติดเมื่อนั้นนะครับโหดจริงๆ มีแววครับมีแววจะแพ้เนี่ย <laughs> อย่าเป็นอย่างนั้นสิโอ้โห ตอนแรกดูการออก skill เหมือนเหมือนจะชนะนะ ยังไงครับยังไง โอเค โดนตัวล่างเปล่า ไม่โดนมีห้าตัวนี้ว่ะอ้าวเวรกรรมงานงอก โอ้ยเละครับ โดนเพิ่มอีกอะไรจะโหดขนาดนั้น โอ้โหแม่เจ้า สี่สิบห้าวิใช่วะ โอ้โห ยับครับตอนแรกเหมือนจะชนะครับหลังเล่นไปเล่นมายับ ยับแบบว่าสู้ไม่ได้เลยครับโอ้โหโดนทั้งสองคิดเลยจบเพ <laughs> ไอ้เบนบังอาจมาก โอ้โห จนได้ครับอย่างที่คิดไว้เลยครับว่า ไม่ถึง สี่พันเจ็ดร้อย จริงๆตอนครบสิบรอบนะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ไว้เป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วกันที่มีคิริเอลกับกล้าหาญเลเวลต่ำๆแบบผมนะเลเวลก็คือเลเวลไม่สูงอ่ะใช้ทีมนี้ผมมาได้ถึง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าครับโอเคมาดู passive skill กันนะครับเมื่อกี้ผมให้ดูอย่างลืมนะฮะอันนี้หน้าแรกนะครับผมหน้าที่สองแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับตามนี้เลยครับ ส่วนของที่ใช้ครับอ่ะดูทีละตัวนะครับผมคิริเอล อันนี้บอกไว้ก่อนว่าทุกตัวครับ awake หมดทุกตัวแล้วก็อัญมณีบวกห้าทุกชิ้นด้วยเช่นกันนะครับผมแน่นอนว่าทุกตัวใส่ speed ยี่สิบแปดหมดเลยนะแล้วก็เสียเลือดๆนะครับ แล้วก็อัญมณีก็แล้วแต่นะครับ จะเอาแบบผมก็ได้หรือว่าจะใช้แบบตามความชอบของเพื่อนๆก็ได้นะครับประดับเป็นจุดอ่อนนะครับผม อ่ะตัวต่อไป กล้าหาญครับ speed ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเรื่อยๆนะครับอัญมณีอัญมณีอันนี้ครับผมอัญมณีก็เสียหายโจมตีเสียหายคีแล้วก็จุดอ่อนนะครับส่วนอันนี้ครับประดับเป็นประดับเสริมนะครับติดอัมพาตกับเพิ่มเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะครับ ก็คือผมเวลต่ำไงก็ต้องเพิ่ม damage นิดนึงหน่อยนะครับผมขนาดเพิ่มยังไม่ค่อยตายเลยครับ หลินนะครับก็ใส่อ่าเร็วๆกับโตโต้นะครับประดับเป็นอัมพาตเหมือนกันแต่ไม่ได้เสริมนะครับผมอัญมณีก็บวกห้าลูกชิ้นเหมือนกันอ่ะลองดูนะครับผม ยูรินะครับแน่นอนว่าเหมือนตอนที่ยูริเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับเหมือนคลิปนั้นเลยครับผมไม่ได้เปลี่ยนของใดๆเลยทั้งสิ้นครับโอเคนะครับอ่า ประดับไม่ได้เสริมนะครับผมส่วนสุดท้ายครับเอลิเซียก็เร็วๆเรื่อยๆเหมือนกัน ประดับเป็นต้านทานสามครั้งครับเป็นวอยชิลนะครับไม่ได้เสริมนะครับผมอันนี้เอ้ยประดับผมน้อยครับเสริมไม่ค่อยได้เลยครับผม ก็ต้องใช้อย่างเท่าที่มีนะครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนบล็อกแล้วก็ดูดเลือดครับเป็นเอลิเซียสายเน้นป้องกันนิดนึงนิดนึงนะครับโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับว่ารูบี้ของผมเนี่ยเหลือแค่นี้ครับก็คือไปซื้อทั้งตัว street ในอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ไปสุ่ม gem นะครับผมสุ่ม gem เพื่อลุ้น gem จักรพรรดิเนี่ยมันไม่ได้ครับเนี่ยสุ่มเล่นก็ได้วะสองอันนะอ่ะ เอาเหลือสองร้อยพอดีเลย เนี่ยไม่ได้ครับได้สี่ดาวเป็นส่วนมากครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสี่ดาวนะครับผมซึ่ง gem จักรพรรดิมันก็มีทีเด็ดตรง speed บวกสามนี่แหละก็ต้องหามาใส่ได้ทุกตัวในทีมนะครับก็จะได้เปรียบแน่นอนนะครับแต่เมื่อไม่มีดวงมันก็อดอย่างที่เห็นเลยครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับคลิปนี้ถ้ามีอะไรพูดขาดตกบกพร่องหรือว่าตะกุกตะกักนิดนึงก็ขออภัยนะด้วยครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่นะลาก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน